นี่เป็นคลิปของร้านนภัสโมบายนะครับ วันนี้ก็มีโทรศัพท์นะครับ iPhone ห้า เอส นะครับ อาการนะครับก็จะไม่สามารถเข้า Wi-Fi ได้นะครับ Wi-Fi เนี่ยเวลากดเนี่ยมันจะเทาๆอย่างนี้นะครับ กดไม่ได้เลยนะครับนะตัวนี้เนี่ยเป็น ไอ ซี Wi-Fi นะครับ ซึ่งมันเสียนะครับนะตัวเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือเข้าที่โหมดบลูทูธนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับบลูทูธมันจะวนด้วยนะครับนะก็แสดงว่าเป็นที่ Wi-Fi มันเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขให้นะครับ หลังจากแก้ไขเราก็มาชมกันนะครับ โอเคครับก็ iPhone ห้า เอส นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการแกะเครื่องกันก่อนนะครับนะ <coughs> ก็จะเป็น นะฮะแกะออกมา ตัวนี้เนี่ยมันจะมีล็อกอยู่นะฮะแต่ว่าที่มาที่ร้านเนี่ยไม่มีแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าจะใส่ก็เดี๋ยวผมคิดเงินเพิ่มนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ ไม่มีผลนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อน ว่ามันไม่มีมานะครับ ตอนแรกก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ถอดแบตก่อน โอเค ส่วนประกอบที่เหลือก็มาค่อนข้างครบนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ น็อตเนี่ย iPhone เนี่ยจะต้องเรียงให้มัน เป็นระเบียบนะครับ เวลาเราแกะเครื่องเนี่ย ถ้าไม่เป็นระเบียบเนี่ย มันจะ ใส่ผิดตำแหน่งไม่ได้นะครับ เพราะว่า อะไรเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ หลังจากนี้ก่อน ว่าทำไมถึงมันใส่ผิดตำแหน่งไม่ได้เลย นะ โอเคครับ ก็ที่มันใส่ผิดตำแหน่งไม่ได้เนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นรูครับเห็นไหมแล้วมันไม่ได้ทะลุบอร์ดนะครับ รูพวกเนี้ย มันจะมีแผ่นปริ้นเนี่ยรองอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้น็อตตัวที่มันยาวเกินไปเนี่ย มันก็จะทะลุไปนะครับ ไปแทงเจ้าตัวบอร์ดตัว layer เนี่ย มันเสียหายนะครับทำให้ เครื่องเนี่ย มันพังได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะอันนี้ก่อนนะครับ เอาเจ้าน็อตนี่ก่อนนะ อ่ะ อืม โอเคครับ ก็ ที่เสียนะครับ ก็คือเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัว Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ที่มันเสียนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนกันนะครับ โอเคนะครับ ตัดคลิปเลยครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปของร้านนภัสโมบายนะครับ วันนี้ก็เป็น iPhone ห้า เอส นะครับ อาการก็ Wi-Fi ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นนะฮะก็ค้นหา Wi-Fi จากตอนแรกกดไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ก็ขึ้นครบหมดเลยนะเห็นนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองเข้านภัสโมบายนะครับ อ่ะก็ใส่รหัสผ่านเนาะ โอเค โอเคครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ Wi-Fi นะครับ ขอบคุณครับ